คันนี้ก็จะเป็น 12 ล้อเลยนะ ปกติก็จะมีพวก 10 ล้อ 6 ล้อแต่วันนี้มาเป็น 12 ล้อ คันนี้เขียวเหนียวซับเลยครับผม คันนี้ต้องบอกเลยว่า แค่ยางนี้ก็คุ้มแล้วนะ ยางนี่เส้นเป็นหมื่นนะครับผม แต่อันนี้คือ ร่องลึกๆ สภาพสวยๆ ทุกวงทุกเส้นเลย เป็นแม็กซิสนะครับ รอบคันเลย ตอนนี้เรามีโปรแล้วครับผม เครดิตดีมีรถแล้วใช้เงินออกรถ 200,000 บาทรับรถจบเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUM รถบรรทุกมือสองครับ วันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่มาขายให้คุณผู้ชมอีกแล้วครับผม คันนี้ก็จะเป็น 12 ล้อนะ มาเข้ามาแบบไม่บ่อยนะครับผมเข้ามาแบบว่านานๆจะเข้ามาสักที คันนี้ก็จะเป็น 12 ล้อเลยนะ ปกติก็จะมีพวก 10 ล้อ 6 ล้อแต่วันนี้มาเป็น 12 ล้อ คันนี้เขียวเหนียวซับเลยครับผม เป็น ISUZU FYH นะครับผม รหัส FYH 360 ปี 55 ด้านหน้าเขานี่ก็ มีการยืดกันชนมาแล้ว ยืดกันชนออกมา แล้วก็ ครอบด้วยแผ่นสแตนเลสเนาะ ประมาณนี้สำหรับด้านหน้าก็คือลวดลายสีเขียวเลย ไฟหัวเก๋งก็คือยังอยู่ครบนะครับผม ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ 12 ล้อดัมคันนี้เป็นดัมนะ นี่เป็นดัมด้านข้างก็ สีก็หลุดลอกไปตามกาลเวลาเนาะก็คือซีดเพราะว่าอาจจะตากแดดอะไรอย่างนี้ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ ส่วนล้อ ยางนี่คือต้องบอกว่าคุ้มนะครับผม คันนี้ก็คือยางเป็นแม็กซิสรอบคันเลย ร่องลึกๆเลยนะ ประมาณนี้เนาะสำหรับด้านหัว ย้ายมา อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยล้อ ซุ้มก็คือ มีตำหนิเนาะก็บิดเบี้ยวเล็กน้อยครับผม ส่วนหลังหัวเก๋งอะไรนี่ก็ คือต้องบอกว่ายังไม่ได้ล้างเนาะ ก็จะมอมแมมมอมแมมหน่อย อันนี้ก็เป็นพื้นกระบะนะครับ พื้นกระบะก็สภาพยังดีเนาะยังไม่ผุ ก็คือยังใช้งานได้อีกค่อนข้างหลายปีเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นกระบอกดำเนาะ ก็คือน้ำมันไม่เยิ้มนะครับผมใช้งานได้ปกติอันนี้ให้ดูคัสซีหน่อยพี่ อันนี้ก็เป็นคัสซี ก็คือสภาพยังโอเคอยู่เลย ยังไม่ผุยังไม่เป็นสนิมเลย ส่วนคันนี้ให้มาเป็น ถังอลูมิเนียมเนาะก็จะข้อดีก็คือน้ำหนักเบานะครับผม น้ำหนักเบาๆเลย นี่ก็เป็นยางหลังเห็นไหมแม็กซิสรอบคันเลยนะครับ 12 ล้อเป็นยางแม็กซิสหมดเลย เป็นยางเรเดียลแล้วด้วย คือดอกนี่คือเหมือนได้ยางใหม่เลยนะ คือร่องคือแบบว่าโอ้โหผมให้เลยประมาณ 80-90% เลยสำหรับยางรอบคันคันนี้ อันนี้ซุ้มล้อก็คือ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับผม ไม่บิดไม่เบี้ยวเหมือนตรงนู้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพกระบะดั้มทั้งหมด คันนี้น่าจะเป็นวิ่งหินวิ่งทรายมานะครับผมมีพวกตะแกรงกันฝุ่นอะไรได้ด้วย ประมาณนี้ เราให้ดู ในกระบะกันสักนิดนึง ในกระบะก็เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ยังถือว่าไม่แย่เนาะสำหรับพื้นกระบะคันนี้อันนี้ก็ ท้ายกระบะ ท้ายกระบะก็จะประมาณนี้อย่างที่บอกน่าจะเคยวิ่งหินวิ่งทรายมาเนาะ คันนี้สเปคนะครับผมสเปค7 เมตรยาว7 เมตรสำหรับกระบะนี้เนาะยาว7 เมตร สูงก็อยู่ที่1.70 เมตรครับ ประมาณนี้เนาะสเปคคร่าวๆให้ดูด้านท้าย อันนี้ก็จะเป็น ไฟท้ายเดิมๆอันนี้มีระบบลากจูงด้วยคันนี้มีลูกมาด้วยนะครับผมเป็นพวกแม่ลูกเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวลูกกันด้วย สำหรับเจ้าคันนี้เนาะ12 ล้อดั้ม ด้านนี้ ก็ให้ดูกระบะดั้มอีกสักหนึ่งรอบ ก็คือ ก็จะมีสนิมบ้างครับผมตามการใช้งานเนาะแต่ถือว่าสภาพยังพร้อมวิ่งงานอยู่ คันนี้ต้องบอกเลยว่า แค่ยางนี้ก็คุ้มแล้วนะ ยางนี่เส้นเป็นหมื่นนะครับผมแต่อันนี้คือ ร่องลึกๆสภาพสวยๆทุกวงทุกเส้นเลยเป็นแม็กซิสนะครับรอบคันเลย อันนี้ก็เป็นระบบลมเนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยอันนี้ให้ดูคัสซีอีกสักหนึ่งรอบ ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ล้างนะครับผมสภาพก็คือจะมอมแมมนิดนึงเนาะ ก็ถ้าได้ล้างแล้วก็คือจะเหมือนใหม่แน่นอนสำหรับคันนี้เพราะว่าที่นี่เราล้างแบบว่าคุณภาพมากครับผม ก็จะประมาณนี้โดยรอบตัวรถเนาะสำหรับ12 ล้อกระบะดั้มคันนี้เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมด้านในกันสักนิดนึงว่าปี55เนี่ยมันจะเก่าหรือมันจะใหม่เนาะโอเคครับผม นี่ก็เป็นสภาพด้านใน สำหรับปี55เนาะ สภาพหลังคาก็ยังดีอยู่นะครับ เบาะคนนั่งซ้ายนี่ก็ไม่ขาดไม่ชำรุด อันนี้เบาะหลัง ก็มีตำหนิ1จุดนะครับผม ส่วนอันนี้เบาะคนขับนี่หุ้มมาใหม่แล้ว สภาพประมาณนี้เลย คันนี้แอร์ใช้งานได้ปกตินะ อันนี้มีหัวเกียร์แต่งมาแล้วครับผมเบรกมือเป็นเบรกมือลม คันนี้หน้าไมล์อยู่ที่ 140,000ปี59ปี55วิ่ง 140,000 กว่าโล ประมาณนี้ครับผม สภาพภายในก็จะประมาณนี้ โอเคครับผมก็ ภายนอกภายในก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับปี 55 12 ล้อกระบะดำเดี๋ยวเราพาไปดูตัวลูกกันว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนไปก็ดูรอบๆอันนี้ก็จะเป็นลาน อีกหนึ่งลานเนาะที่เราจอดรถ ก็แต่ละคันก็คือ สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกดูได้นะครับผมแต่ละคันคือสวยๆแน่นอน คันนี้นี่ก็หายากอีกหนึ่งคันเนาะ HINO อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับผม นี่เป็นหัวคัสซี ประมาณนี้เนาะ
เรื่องวินเทจ
ใช่ภายในนี้ค่อนข้าง อันนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูสักนิดนึง ผมชอบแบบคอนโซลมัน
เออมีจอเลย
มีจอนะครับผมภายในคือแบบประมาณแบบว่าอารมณ์ญี่ปุ่น
นี่
อันนี้มีกระจกเป็นแบบ หัวนอก อันนี้เป็นนี่เลย ตัวลูกมันเนาะ ก็ให้ชมรอบๆก่อน รอบๆก็คือนี่เลย คันนี้ตัวลูกมันจะเป็นเพลาของ3มิตรนะ ให้ดูได้เลยเพลา3มิตร ส่วนสเปคนะครับผมสเปคมันก็จะยาวอยู่ที่6เมตร10ส่วนสูงก็เมตร54คร่าวๆ สำหรับตัวลูกเนาะ ไอซุ้มล้อนี่ก็จะเป็นสแตนเลสแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็เบาด้วย ด้านท้ายก็คือ มีการเปลี่ยนไฟท้ายมาแล้ว ก็จะได้ไฟท้ายใหม่ไปเลยนะครับผม สภาพก็จะประมาณนี้เนาะ ด้านท้ายก็คือยังพร้อมวิ่งงานนะครับปลอดภัยแน่นอนวิ่งกลางคืนเนาะ ส่วนด้านข้างก็โดยรวมแล้วก็สภาพก็ยังไม่แย่นะครับผม แม่ลูกคู่นี้เนาะ ถือว่า คุ้มอยู่นะได้ไปยางนี่ก็แม็กซิสนะครับผม สำหรับแม่ลูกยางเป็นแม็กซิสเลย นี่เห็นไหมร่องลึกๆ แม่ลูกคู่นี้ได้ยางไปนี่ถือว่าคุ้มมากเลยเห็นไหมเพลา3มิตรพอ3มิตรหน้าหลังเลยนะสำหรับตัวลูกเนาะ ประมาณนี้ครับผม สำหรับตัวลูก ก็จะประมาณนี้สำหรับ12ล้อกระบะดำพวกแม่ลูก ได้ลืมบอกตัวลูกปี58ตัวแม่ปี55ก็จะได้สภาพสวยๆแบบนี้ไปเลย ส่วนราคานะครับผม ราคาเนาะตัวแม่เนี่ยจะอยู่ที่1,500,000 1,950,000 บาทราคาตัวแม่คือ 1,950,000 บาทส่วนตัวลูกให้ชมอีกที ตัวลูกราคาอยู่ที่ 390,000 บาท ประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่เครดิตดีมีรถแล้วนี่ออกรถเท่าไหร่ครับพี่
200,000 บาท
เครดิตดีมีรถแล้วตอนนี้เรามีโปรแล้วครับผมเครดิตดีมีรถแล้วใช้เงินออกรถ 200,000 บาทรับรถจบเลย ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับผม ที่จะอยากจะได้รถดัมเนาะไว้ไปใช้งานวิ่งหินวิ่งทราย ก็มาซื้อได้เลยครับผมพ่วงแม่ลูกคันนี้ยังว่างยังโสดอยู่ ก็สามารถมาดูตัวรถได้ตัวจริงเสียงจริงที่เต็นท์ของเราเส้นเลี่ยงเมืองบายพาสชลบุรีแล้วก็ ทางออนไลน์ Facebook Fanpage Line แอด แล้วก็อยากจะได้ยินเสียงหรือว่ายังไงก็โทรมาได้ที่ 0813739793 ครับผมเราพร้อมยินดีให้ทุกคำตอบทุกข้อสงสัยกับลูกค้าอย่างแน่นอน ส่วน อย่างอื่นที่เราไม่สามารถบอกได้ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับผมก็ให้โทรเข้ามาสอบถามเราจะมีทางทีมงานแอดมินคอยให้คำตอบนะครับผมแล้วก็ทางทีมงานเซลล์พร้อมที่จะให้คำตอบกับลูกค้าแน่นอน ส่วนวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ก่อนจากกันไปผมก็ฝาก ดัมตอนนี้เรามีดัม2คันแล้วนะเป็น10ล้อกับ12ล้อก็ฝากไว้ด้วย ก็สวัสดีครับผม
Salita, mi alma te llama, te quiero en mi cama, te quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.